ครับสวัสดีพี่น้องนะครับเมื่อนี้มาหว่านแหครับในหนองหน้าบ้านนี่ครับ กำลังจะลงมาครับนี่มาทันได้หว่านอยู่ครับ นี่มาหว่าน ลองเบิงอยู่นี่แหละครับมางมแหหว่านงมปลาแหนครับในหนองนี่น้ำตื้นๆนะครับ น้ำบกหลาย นี่ที่ว่าหว่าน ลองเบิงครับ เสียมานบ่มื้อนี้ครับ
ไปเลยเอิ้น
อืม
เอิ้น เอิ้นให้ดูเบิ่ง
ผู้ย่านเหรอ
อย่ามีเคยเห็นเด้ มีโมยังเกียร์ซะ ไปเลยไปเลย กบนี่ว่าว่าแต่ป่า เนี่ย
เออไอ้กบ
วันให้ได้เลย
โอ้นั่นโอ้มันในกบเองดิ
โอ้
อู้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 เนอะ
กบตัวดี
อู้เนอะอู้เนี่ย โอ้ปลากระตรบ
แกะมันไว้เห็นแกะ
มาแล้วตัวหนึ่ง น่ะ โอ้กบไหนมันอยู่ในน้ำ
กบ
กบตัว เออตัวหนึ่ง เออ ปลากระตรบ
ผมคิดว่าว่าจะป้าไทย
อืม
โอ้ ป้ามีแถวๆนี้
เออมาอยู่แนวนี้แหละว่าด้านคุณบ่ถึก
อืม
อู้เนี่ย ไปยังวะ
ป้ามันฆ่าป่าว่า งมป้ามันก็มี
อู้ปลากระไทยตัวนี้
อืม
นี่
น่า น่า
ไทยปลากระไทย
มาแล้ว วัดตื่นว่าบ่พอป่าเลย
เออ เอามาอยู่ลึก นอน
ปลากระตับหายไป ตบไปทางไหนปลากระตบ ลูกเวียนนี่ลูกไปเจียวเล่น งามนะ
อู้เนี่ยน่ะน่ะ
เนี่ยสู้ดีเลยโอ้ยแต่มันเหรอ มันเหรอ้
โอ ปลากระไทยตัวนี้
เออ
เออถึงมองแล้ว
ถึงมองมันนี่
เออถึงมองมันอยู่
คือบอกไงเลย
นี่ ไทยกับไทยกับไทย
ไปทางไหนเนาะกระตับ
ใส่กระสั่งแล้วมันเนี่ย
เพื่อได้ลายเลย
พอต้มแล้ว
กำลัง กำลังได้หรอ
เออเพื่อพุ่นบ่ถึก
บ่ถือ
ไปหัวนอนบ่คือกลับมาพี่
ก็มีฟ้า เย้ยบ่ได้กินหยังเขาเลยบัด กินตัวนี้ก็หายไปซื่อๆ เออกัดพ่อแม่เนาะ
อ่า อู้นั่น
เออขำ
ว่ะ คือยังมันเท่านั้น
เนี่ย ยังกัดเจ็บตัวเว้ย
โอ้ปลาคอตอนนี้นู่
เนี่ย
คอน้อย
หน่อยสร้างมันน่ะ
โอ้
ดิ บ่ฟื้นเลยหายไปซื่อเลยปากกระตอบ เฮียกับบ่ห่างนะเฮียสามหาอยู่
นี่
เออ
ปลาคอปลาคอ
บ่มัน
ปลาคอปลาคอ
ใหญ่คนนี้ไม่กันเลย
เอ อ
แบบน้อย
โอ้ยยังคุบ ลายเฮ้ย
ไม่นี่อย่างเงี้ย มันดำ
ป้ามอยู่เป็นหมองว่าเว้ย
ถึงมองได้ป่ะ
เออถึงมองเลยนี่นะ
ว่าแค่ไหน
โอ้ อย่างนี้กระตรอบหน่อยต่อ
ยะ มันเถอะวะ
กับน้อย
หน่อยกับป้า
โอ้น้อยพอตัวนี้ <laughs> เอาละมั้งนี่น้อยพอ
โอ้
ฮะปล่อยไป
ปล่อยไป
ให้มันใหญ่ก่อนจะค่อยมาเอา
ไปมันไงก่อน
<laughs> ไอ้มืดแล้วบ่
บ่ดอก
ท่านได้เจ็บ บ่เห็นง่ายๆเลย ได้เจ็บดีๆ โอ้นี่โอ้
อย่าอย่าอย่า
โอ้
อย่า ปากความปากคอ
คอยตัวนี่
ฮะ
นี่
นี่อู้ตาคออยู่
ปลาคอว่ะ เฮ้อ
อย่า โอ้ตัวตะแก ไอ้ยา
อ่า พออีกพออีก อุ๊เนี่ยโอ้ยเกือบหลุดมือ นี่โอ้ตัวนี้ใหญ่กว่าตัวหันหน่อยนึง ครับ ปลาช่อนปลาช่อน หว่านแหปลาช่อนปลาทุกอย่างแหละ โอ้ เสียแต่แม่นี่ครบหลายไม่ยัง ครบแท้
เออเดี๋ยวป้าป้าป้า
น่ะ อ้าวพูดก็ได้ล่ะ
มาดูมาดู
เออมันมันมือนี่เออคือ ไอ้วันน่ะพุ่นโม่ได้ยังเลย กลับมาโอ้ป้ามาอยู่นี่ตัว
หกอีกว่า
น่ะนั่นน่ะโอ้ป้ายัง ขาวน้อยบ่รอดล่ะรอดแห่จ่อย แห่หาง
เออนี่ครับเห็นบัวผุด
โอ้
เออ
ปลากระไทยใหญ่เด้อ
เออพูดครับเออ เด้อครับผุด
เออ ปลากระไทยใหญ่แล้ว
ไทยไง
ใส่พก เดี๋ยวรุดหายนะ
พกเออใส่พกก่อน เดี๋ยวมีลายอยู่
หมดแล้วหาเบิ่งอีกก่อนจะน้อย ถ้ามันมี โอ้ แล้วแรงแล้วจำนี่
อืม แล้ว
คือคือแล้ว หมดแล้วว่าที่นี่ก็ได้คอปลาคอคู่หนึ่งเลยวะ
อยู่เด็ก สิหายากแฮบ่
อ่ามืดแล้ววะ บ่เห็นนั่น เออวานวานไปหามันเป็น
อืม
อ่าดุกใหญ่ไปเลนไปทางใดหน่อย ดุกใหญ่ออกแหเพิ่น ตามหาบ่ทันเห็นอยู่
เออได้อยู่
ได้
ไปเรียนทางไหนไปโรงเรียนดิ
แต่น้อยๆไปได้บ่หลาย
เออ เออ
โอ้ตอนนี้ละ
เอาเนี่ยไปวันน้อง
มืดแล้วเก็บตีนก่อน เออ
เรียนได้
ตึงแหน่ ลม
โรงเรียนเนี่ย
ครับพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ มาหว่านแหในน้องนี่หน้าบ้านนี่ครับก็มานเติบอยู่ครับ พอได้ แล้วเศร้าแล้วแรงอยู่ครับ ยังบ่ได้ จังได้ก็ ขอฝากช่องอีสานบ้านโนนในเด้อครับ อีสานบ้านโนน จังได้ก็ กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามให้นำในเด้อครับพี่น้องเด้อ อีสานบ้านโนน หากินหาอยากคือ ชาวอีสานบ้านเฮานี่แหละครับ บ้านนอกบ้านนาหากินจังซี่หาปูหาปลาครับ
อีกคนละมือบ่มี
นี่นี่ครับ หว่านแหก็ได้หลาย โตเติบอยู่ครับแหนึงว่าหั่นนี่ถึกหลายโตอยู่ ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่าน ที่ให้เกียรติติดตาม ให้กำลังใจช่องอีสานบ้านโนนครับ ติดตามเบิ่ง ด้วยดีตลอดมาครับขอบคุณหลายๆครับ ครับมื้อนี้ก็ ให้เบิ่งเพียงเท่านี้แล้วครับ มันแหก็ได้หลายครับติดแหน่หลายครับนี่เออ ครับทั้งนำพี่น้องทุกๆคนเด้อครับ จังได้ก็คอมเมนต์มาเล่นนำก็ได้ ขอบคุณหลายๆนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาครับ วันนี้ก่อนเด้อครับพี่น้องสวัสดีครับ